ก็ขอสวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Roblox ของเรานะคะ วันนี้เนี่ยพี่แตงกวาอยู่ที่แมปนี้ค่ะ Beeface be a bee นะคะ ซึ่งเราจะมาเป็นผึ้งกัน ดูสิ พี่ก็เล่นเอาไว้บ้างแล้วนะคะ แล้วก็มีผึ้งบริวารตัวน้อยๆอยู่ 3 ตัวด้วยกัน ก็จะอย่างที่เห็นด้านล่างเลย มีตัวสีแดง แล้วก็ตัวสีเหลือง 2 ตัวนะคะ เราก็จะต้อง ผสมเกสรดอกไม้มั้ง ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรถแทรกนิดหน่อยนะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ ตัว น้ำหวาน นะ มันก็จะมาปลดล็อกบริเวณ ที่เป็นด้านข้างนะคะ เพื่อทำให้รังของเราเนี่ยใหญ่มากขึ้นนะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะ ตอนแรกจะบอกว่าฮามากๆ เข้าผิดพลอตด้วย ไปพลอตคนอื่นเฉยเลยนะคะ คือด้วยความที่มือใหม่ด้วยไง โอเค ตอนนี้ผึ้งบริวารนะคะ ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งเลยทีเดียว แตงกวาพอตเตอร์ในตอนนี้อยู่ที่อันดับ 3 นะคะ เอ๊ะ เมื่อกี้มีไข่อยู่ ดูซิว่าเราจะได้น้องผึ้งตัวใหม่หรือเปล่า ได้ตัวใหม่มาแล้วค่ะ จะบอกว่าตอนแรกไม่รู้นะคะว่าเขา เหมือนเซฟให้เราด้วยอ่ะ พอเข้ามาใหม่ปุ๊บ ปรากฏว่าสภาพเดิมเลยค่ะ คือพลอตของเราเนี่ย เราทำเอาไว้แล้วใช่ไหม นึกว่ามันจะหายไปทั้งหมดนะคะ มา วันนี้แตงกวาพอตเตอร์รับบทเป็นผึ้งตัวน้อยๆ สรุปว่าตอนนี้ เราก็จะมีผึ้งบริวารอยู่ 4 ตัวด้วยกัน อุ๊ย ดูรังนู้นสิ สวยงามอลังการมาก มีผีเสื้อยักษ์ด้วย แสดงให้เห็นถึงความขยันของผึ้งนะคะ พอพูดถึงผึ้งแล้วก็นึกถึงมุกนี้เลย โดนอะไรต่อย ต่อต่อย โดนตอนไหน ตั้งแต่เมื่อไหร่ ผึ้งต่อย ไหนบอกว่าต่อต่อยไง <laughs> แล้วก็ทั้งสองคนก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ โอเค ตอนนี้รังของเราแตงกวาพอตเตอร์ เริ่มจะขยายอาณาเขตไปทุกทีค่ะ ดูซิว่าจะได้ผึ้งตัวใหม่เพิ่มไหม รู้สึกว่าแตงกวาพอตเตอร์จะรับบทหลายอย่างเลยนะคะ วันก่อนก็ไปเป็นแมวที่แมป Pet Simulator มาวันนี้มาเป็นผึ้งอีก โอ้โห ได้หลายบทบาทเลยทีเดียว โอเค ยังไม่เจอไข่ของผึ้งนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆก่อน ตอนแรกก็งงมากๆค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันยังไง ก็อาศัยแบบ verb to เดานะคะ มั่วๆเลยทีเดียว ว้าว เจอไข่แล้ว นี่แตงกวาพอตเตอร์ได้ผึ้งบริวารอีกตัวแล้วค่ะ ตอนนี้เป็น 5 ตัวแล้วนะคะ ก็จะมีเหลือง 4 แล้วก็แดง 1 เปรียบเสมือนลูกๆของเรา อ่ะ ขยันกันนะจ๊ะ รังของเราเนี่ยจะได้ใหญ่ๆ ตรงนู้นคืออะไรไม่แน่ใจนะคะ ที่เห็นอยู่กลางทะเล ที่แน่ๆมันคือไข่ แล้วถ้าเราไปถึงตรงนั้นได้เนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้โห ดูรังเพื่อนบ้านเขาสิคะ อลังการงานสร้างสุดๆเลยตรงโน้นน่ะ เร็วเข้า รังของเราจะได้สวยๆ แต่คิดว่าคงไม่สามารถทำได้แบบนั้นภายในเวลาไม่นานแน่นอนนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึง แต่ใดๆคือจะพยายามเข้ามาเติมรังเรื่อยๆแล้วกัน โอ้โห ดูผึ้งตัวนั้นสิ สีเจ็บปวดมาก เหล่าเต้าผึ้งของเรานะคะ ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งเลย ตอนนี้ก็มีดอกไม้ผุดขึ้นมาหลายดอกด้วยกัน แตงกวาพอตเตอร์ รับบทราชินีผึ้งค่ะ พอตนั้นรู้สึกจะว่างนะคะ มีป้ายว่าอะไรเมื่อกี้ แปลงไม่ได้ประกาศ อ๋อ มันน่าจะว่างอยู่เนาะ อ้าว จะเข้าผิดซะละ อุ้ยได้ต้นไม้แล้วค่ะ เริ่มจะยิ่งใหญ่แล้วนะคะ อุ้ยชนกัน <laughs> โทษทีนะ ผึ้งตัวน้อยๆ มีการชนกันด้วยนะคะ เรียกประกันก็คงไม่ได้ อ่ะ ดูซิอันนี้จะได้อะไร ดอกไม้นะคะ นี่เริ่มมีต้นไม้มีอาณาเขตของสวน อ่ะ ใครเคยมาแบบนี้บ้าง สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ ก็เล่นเพลินดีนะ ใครที่นั่งว่างๆ หาอะไรทำอยู่ บางทีแบบเผลอปุ๊บๆเนี่ย อาจจะได้รังใหญ่เบ้อเร่อก็ได้นะ เอาเป็นว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ และถ้าอยากอยู่ร่วมกันในดินแดนใหม่ของเราเนี่ย Subscribe และกระดิ่งช่องกันไว้เลย ช่วยกันดันให้ผ่านกฎไวๆนิดนึง ว้าว ได้ผึ้งตัวน้อยๆตัวใหม่มาแล้วค่ะ หน้าตาน่ารักมากๆ อุ๊ย ลูกของฉัน <laughs> แต่ละตัวก็แบบหน้าตาคล้ายๆกันนะคะ แต่ตัวนี้หน้าตาตะมุตะมิที่สุดแล้ว โอเค แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สามารถแนะนำแมปได้นะ วันนี้แตงกวาพอตเตอร์กับพี่แตงกวาเนี่ยต้องไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ